ก่อนชมคลิปฝากกดปุ่มติดตามและปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราก่อนใครนะครับ มาครับผมเกมแรกเลยนะฮะที่เราจะมาทดสอบกันครับ กับในรุ่น Samsung Galaxy A ห้าสิบ นะครับผมก็คือเกม pubg mobile นั่นเองนะฮะท่านผู้ชม การตั้งค่าของผมตอนนี้ผมปรับทุกอย่างนะครับสูงสุดหมดแล้วนะฮะเดี๋ยวยังไงผมจะปรับในส่วนของไจโรให้นะครับเพราะว่าบางคนอยากจะรู้ว่าไจโรใช้งานเป็นยังไงบ้างโอเค เรามาเริ่มกันเลยนะฮะ Let's go อันนี้เป็นการทดสอบเกมแบบเฉพาะกิจเลยนะฮะ มา ตอนนี้ถ้าหากให้พูดถึง frame rate ถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียว โอ้โห โดดลงมาภาพยังไม่กระตุกเลยนะฮะท่านผู้ชม เห็นว่า detail เนี่ยมาเต็มเลยนะฮะ ถือว่าค่อนข้างลื่นนะฮะ ที่วับวาบเนี่ยอาจจะเป็นเน็ตนะเพราะว่าผมทดสอบบนชั้นสามสิบห้านะฮะ นี่ครับ ตอนนี้ลื่นมากแล้วก็วาร์ปลงมาข้างล่างอ้าวแล้วก็วาร์ปนะฮะ
เน็ต hotspot
อาจจะเป็นที่เน็ตนะครับเพราะว่า ตอนนี้ทดสอบกันอยู่ที่ชั้นสามสิบห้านะฮะแต่ก็ถือว่าถ้าพูดถึงก็ถือว่าลื่นมากนะฮะวาร์ปวาร์ปเอาเวรกรรมอารมณ์เสียนะครับ เวรของกรรมกรรมของเวรนะฮะวิ่งไปข้างนอกแล้วกันนะเพราะว่ามันวาร์ปซะเหลือเกิน โอเคครับผม ping ขึ้นสี่ร้อยกว่านะฮะท่านผู้ชม โอเคนะฮะ เอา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 จังหวะนี้ครับล็อกหลบอย่างดิจิตอล
ต่อย
ต่อยไปดิต่อยไปดิต่อยไปดิ ต่อยไปดิ ต่อยไม่ตายนะครับเพราะว่ามัน ping นะฮะ นี่เอาเอาเอานอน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  นี่แหละนี่แหละนี่แหละเนี่ย แน่แน่แน่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมหาปืนให้กับลองไจโร โอเค เราได้ เอ เค แล้วนะฮะกับหมวกสาม ก็ถือว่าลื่นนะถือว่าใช้ได้อยู่นะ นี่ครับ มาด้านล่างเงาต้นไม้ถือว่าเวลาที่เราปัดซ้ายปัดขวาเนี่ยมันไม่หนืดมือนะ โอเคเลยทีเดียวส่วนไจโร ไจโรก็โอเคอยู่นะครับตามมือมากนะครับ gyroscope นะฮะ ตามมือมากนะ ถือว่าใช้ได้เลยนะสำหรับ Samsung Galaxy A
ลำโพง
ห้าสิบ เสียงลำโพงก็เหมือนเดิมครับตำแหน่งอยู่ทางด้านบนอย่างที่ผมบอกนะ มือถืออะตำแหน่งด้านบนเนี่ยมันก็จะมือเราจะไปป้องนะเสียงลำโพงส่วนใหญ่เกม พับ จี ผมลองมือถือทุกรุ่นเนี่ยเสียงไม่ค่อยดังนะ เนี่ยลื่นนะเห็นไหม ลื่นปื๊ดเลยครับเนี่ยเนี่ยซ้ายขวานะ เสียดายผมเปิดอัพ frame rate ให้ชมไม่ได้นะครับ แต่ถือว่าลื่นมากนะปรับภาพเป็นระดับ R เอช ดี อาร์ เอช ดี Frame Rate Ultra นะครับไจโรก็ถือว่าลื่นๆเลยนะฮะ นะฮะ ปึ๊บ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 นะครับ ลื่นมากเลยนะ
อืม
อ่า อ่ามีคนยิงนะเดี๋ยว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  เดี๋ยวอยู่ข้างหน้าอยู่หน้าอยู่หน้านี่ นี่แหละครับผมแตกหนึ่งสวยพี่สวยการทัชสกรีนนะครับเดี๋ยวลองใช้สามนิ้วการทัชสกรีนถือว่าไม่มีปัญหานะครับใช้หลายๆนิ้ว ถือว่าไม่มีปัญหาเลยนะ ใช้หลายๆนิ้วนะครับ ลอง scope สี่แล้วกันเนาะ โอเคแป๊บนึงนะครับเก็บปืนนะ เราลองดู scope สี่นะครับซูมแล้วจะเป็นยังไงบ้าง frame rate อ้าวเวรกรรม เอา scope สี่อ๋อ scope สี่ไปลงที่ อาร์ เก้าเฉยเลยใช้ได้อยู่นะครับใช้ได้อยู่ท่านผู้ชมเห็นไหม นะฮะแต่ถ้าใครอยากจะได้แบบลื่นแบบปื๊ดปาดก็แนะนำปรับออกมาเป็นระดับ เอช ดี อาร์ เอ้ยระดับ เอช ดี แล้วก็ frame rate เป็นระดับสูงก็ได้นะครับจะลื่นกว่านี้อยู่แต่ว่าปรับสูงสุดก็ถือว่าโอเคอยู่นะการ touch screen การตอบสนองนะครับก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะฮะตอนนี้ไม่ ping ละนะ
เดิน เดินไปซูมไป
ผมจะลองยิงไอ้คนที่มันยิงผมนะครับ ไปไหนละไปไหนละไปไหน นี่อะไรไงล่ะจังหวะนี้จังหวะนี้ ติ๊ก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 นี่ตกตกตก นี่ครับผม ทดสอบเกม นี่ครับปักปัก โอเค นะครับก็ถือว่าลื่นๆเนาะ นะครับถือว่าไม่มีปัญหานะครับในการเล่นเกม pubg mobile บนเครื่อง Samsung
มีรถปะ
Galaxy A50 นะครับ
มีรถปะ
เดี๋ยวหารถก่อนรถแถวนี้น่าจะไม่มีรถนะ ไม่มีรถอะมีแต่ก้อนหินนะ แล้วก็ถือว่าไม่ธรรมดานะ ซี พี ยู Exynos ตัวใหม่ โอ้นั่นเจอแล้ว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 เดี๋ยวเราจะนั่งรถนะฮะเดี๋ยวลองทดสอบ ขึ้นบนรถ มีเสียงคนกดชักโครกด้วย จะบอกว่าแอดมินพากันมาลองอยู่หน้าห้องน้ำนะ ลองไปเม้นไปเลยทีเดียวนะครับใครยังไม่ได้กดติดตามช่องนะครับยังไม่ได้กดไลค์ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ
ลื่น
ลื่นปื๊ดเลยว่ะจังหวะนี้ พอมีกระตุกนิดนึงไม่เป็นไร ถือว่ารับได้อะนะจะปรับสูงอะ ถ้าอยากจะให้ลื่นก็ปรับมาเป็น เอช ดี แล้วก็ระดับสูงครับจะลื่นกว่าแต่ถ้าปรับเป็นภาพระดับนี้ก็ถือว่าเล่นได้ลื่นๆนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับกับการทดสอบเล่นเกม พับ จี บนเครื่อง Samsung Galaxy A ห้าสิบ นะครับโดยรวมถือว่าปรับภาพระดับสูงสุดก็เล่นได้ลื่นพอประมาณแหละแต่ถ้าอยากจะให้แนะนำจริงก็ปรับเป็น เอช ดี แล้วก็ระดับสูงก็จะเล่นได้แบบลื่นๆเลยนะครับส่วนไจโรก็ถือว่าใช้ได้ นะครับ ยังไงถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตาม แล้วก็ยังไงก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อรับการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆจากพวกเราก่อนใครนะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อาจจะทุลักทุเลก็ไม่เป็นไรนะครับ ตั้งใจให้ชม เดี๋ยวว่ากันนะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ